ห้า คนดังที่เคยฝากฝีมือกับการแสดงละครแนวจักรๆวงศ์ๆ สำหรับเรื่องราวของละครก็มีหลายประเภทให้เราได้เลือกชมกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าหนึ่งในประเภทละครที่ได้รับความนิยมอยู่ตลอดกาล นั่นก็คือแนวจักรๆวงศ์ๆนั่นเอง ซึ่งเป็นละครโทรทัศน์ไทยที่เกือบทั้งหมดมาจากนิทานพื้นบ้าน โดยมีเวลาการออกอากาศส่วนมากจะอยู่ในช่วงเช้าของวันเสาร์อาทิตย์ แน่นอนว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากจากผู้ชม โดยเฉพาะกับวัยเด็ก และละครแนวนี้เองก็สามารถสร้างคนดังมาประดับวงการบันเทิงอยู่แล้วหลายท่านเลยทีเดียว ดังนั้น jarm ดอท คอม จะมาเปิดเผย ห้า อันดับคนดัง ที่เคยฝากฝีมือกับการแสดงละครแนวจักรๆวงศ์ๆ จะมีคนดังคนไหนบ้างนั้นมาดูกันค่ะ คนที่หนึ่ง มินพีชยา เปิดอันดับแรกมาก็เป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงกันเลยนะคะ สำหรับมินพีชยา โดยเธอนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Miss Teen Thailand สองพันหก จนคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองได้สำเร็จ ก่อนที่ต่อมา เธอนั้นจะได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแรกในแนวจักรๆวงศ์ๆอย่างปลาบู่ทอง จนกลายมาเป็นนางเอกสุดฮอตอย่างปัจจุบันนั่นเองค่ะ คนที่สอง แยม มทิรา สำหรับนางเอกสาวจากช่องสามอย่างแยม มทิรา ก็เคยฝากผลงานการแสดงละครแนวจักรๆวงศ์ๆเช่นกันนะคะ โดยเธอนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงละครเรื่องแรกในเรื่องชัยเชษฐ์ ในบทเจ้าหญิงสุวิชยา นางเอกของเรื่องกับทางช่องเจ็ด ก่อนที่ต่อมาจะได้รับโอกาสเข้าเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามแทน คนที่สาม กันอรรถพันธ์ ถ้าใครเป็นแฟนละครแนวจักรๆวงศ์ๆเชื่อว่าคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับกันอรรถพันธ์ เพราะเจ้าตัวนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็กจากการแสดงละครแนวนี้ ซึ่งผลงานสุดปังที่สร้างชื่อเสียงให้กับหนุ่มกันก็คือละครเรื่องโกมิน จากการรับบทเป็นพระเอกในวัยเด็ก จนปัจจุบันก็กลายเป็นนักแสดงสุดฮอตจากรั้ว จี เอ็ม เอ็ม ที วี นั่นเองค่ะ คนที่สี่ ชิงชิงคริษฐา มาถึงคิวของนางเอกสาวหน้าหวานอย่างชิงชิงคริษฐากันบ้างนะคะ โดยเธอนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดบนเวทีเลไอดอล สองพันสิบสี่ จนสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองมาครองได้สำเร็จ ก่อนที่ต่อมาจะได้รับโอกาสแสดงละครเรื่องแรกในเรื่องแก้วหน้าม้า หลังจากนั้นก็ยังมีละครแนวจักรๆวงศ์ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ จนตอนนี้ก็กลายเป็นนางเอกละครหลังข่าวไปแล้วเรียบร้อย คนที่ห้า ริวจิตสัมผัส งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับริวจิตสัมผัส เพราะหลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับเจ้าตัวในบทบาทของการเป็นผู้ดำเนินรายการคนอวดผีเสียมากกว่า แต่ความจริงแล้วหนุ่มริวเคยได้แสดงละครเรื่องปลาบู่ทองมาก่อนนะคะ โดยเกือบจะได้เป็นพระเอกประกบคู่กับสาวมินพีชยาเลยทีเดียว แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ขอปรับเปลี่ยนบทบาท เลยได้มาเป็นพระเอกคู่รองแทนนั่นเอง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ